กันแห่ยังมาเนาะพากันพูดที่ยังเนาะนี่เนาะ โอ้ยสมัยนี้เป็นสมัยเผาแล้วเด้อพ่อใหญ่พ่อตาเอ้ยญาติโยมทั้งหลาย เป็นสมัยที่จะต้องเอาเผาเพื่อให้ไปพุทธไปเกิดกันฟังเพื่อได้พุทธได้เกิดเนี่ยอาตมาขอบิณฑบาตตัวยังละศพเนี่ยนะ
ดีแล้ว
ถึงว่าที่ได้ไปเผาไปตามประเพณีพุทธประเพณีสืบต่อไป
หลวงพ่อวางสั่นก็จะได้มอบศพให้หลวงพ่อพิจารณาตอนนั้นแล้วพ่อน้อย
เอ๊ะที่ไหนอีนี้เด้
ให้แท้นี่แหละพ่อน้อย
อ๋อตอนนั้นเอาตอนนั้นกันให้เราขอความอนุเคราะห์ญาติโยมนั่นเด้อ
ก็สิซอยกันนั่นละ
มาซอยกันจัดบุญจัดงานได้เฮาที่ได้ทำท่าปัญญากิจสืบต่อไปให้ได้ผู้ตาได้ไปพุทธไปเกิดได้เนี่ยแม่นวะ
ซอยกันซอยกันละ กันละ
ซอยกันเด้อ
ครับซอยกันซอยกันมอบศพให้
เอาสั่งเอามาขึ้นแม่ขึ้นนี้ก็ได้เนี่ยเรื่องเนี่ย จัดไปแล้วตกแต่งไปอย่างดี เอาวันนี้มาทำประเพณีทำบุญร่วมกันเด้อวันเด้อ
แล้วอนุญาตแล้ว
แต่งแต่ง
มันสิไปไสเสียบัดนี้